สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จังหวัดเชียงใหม่ส่งออกหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพอสวและหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และโรงพยาบาลนครพิงค์ที่ออกหน่วยตรวจโรคทั่วไปและให้คำปรึกษาด้านสุขภาพแก่ประชาชนในพื้นที่ซึ่งพบมีปัญหาสุขภาพด้านระบบกล้ามเนื้อระบบหัวใจและหลอดเลือดและระบบทางเดินหายใจแล้วทอดพระเนตรการอบรมให้ความรู้เรื่องการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างถูกวิธีแก่ประชาชนเจ้าของสัตว์เลี้ยงและอาสาปศุสัตว์เพื่อนำความรู้ที่ถูกต้องไปถ่ายทอดสู่ชุมชนให้ช่วยเฝ้าระวังป้องกันควบคุมและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืนต่อไป
ก็ควรที่จะรับวัคซีน ก่อนถึงกำหนดไปหาหมอ นะครับถ้า ตัวเราเองเนี่ย ลูกนี้มีการขยายขนาดใหญ่ ปกติมดลูกเราเนี่ยจะประมาณเกือบเกือบ
จากนั้นทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขของประชาชนพร้อมพระราชทานป้ายห้อยคอสุนัขในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเป็นที่ระลึกโอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่เฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ห้าร้อย โดสเพื่อนำไปสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัด ต่อจากนั้นทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันสุนัข สิบสาม ตัวมี สอง ตัวป่วยด้วยอาการมดลูกอักเสบ ปัญหามดลูกอักเสบพบได้หลายสาเหตุทางนี้ควรทำหมันเมื่อสุนัขเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ตั้งแต่อายุ หกถึงแปด เดือนขึ้นไปการผ่าตัดทำหมันยังเป็นการคุมกำเนิดที่ปลอดภัยช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่างๆได้ดีที่สุดช่วยควบคุมประชากรสุนัขไม่ให้เป็นพาหะนำโรคพิษสุนัขบ้าจากสัตว์สู่คนได้วันนี้มีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แปดสิบเจ็ด ตัวและผ่าตัดทำหมัน หนึ่งร้อยเก้า ตัว จังหวัดเชียงใหม่ขับเคลื่อนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานอย่างต่อเนื่องปัจจุบันอำเภอสันกำแพงประกาศให้เป็นพื้นที่ผ่านเกณฑ์การประเมินพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าระดับอำเภอแห่งแรกของประเทศเป็นต้นแบบของการบูรณาการร่วมกันระหว่างสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่กับหน่วยงานต่างๆได้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมขับเคลื่อนโครงการอย่างจริงจัง ก่อนเสด็จกลับพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสวจังหวัดเชียงใหม่และสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เฝ้าโอกาสนี้มีพระดำรัสถึงการสร้างความรักความสามัคคีและแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติต่อไปพร้อมทั้งทรงนำสมาชิกพอสวร่วมขับร้องบทเพลงรักกันไว้เถิดเพื่อแสดงความรักความสามัคคีของคนในชาติ
การที่เราร่วมใจกันสามัคคีกันนี้ จะเป็นการ ทำให้ ประเทศเรา เจริญขึ้นเจริญขึ้น ที่พี่พูดอย่างนี้เพราะว่า ขอฝากความหวังไว้กับน้องๆ ที่ยังอายุน้อยๆอยู่ คือพี่ดูทีวี โดยเฉพาะรอบข่าว ก็มีแต่ ข่าวน่าเศร้า เรื่องยาบ้า ยาเสพติด พอคนเสพเข้าไปแล้ว ก็หมดสติไม่มีสติ ไล่ฆ่าพ่อแม่พี่น้องลูกญาติติโกโหติกา พี่ก็เชื่อว่า พวกเรา ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะ พวกเราจะรักกัน สามัคคีกัน ช่วยกันแก้ปัญหา อย่างพวกเราอยู่จังหวัดนี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่ ก็พยายามแก้ไขปัญหา ในชุมชนของตนเอง และถ้าทุกคนช่วยกัน คนละนิดคนละหน่อย คนละไม้คนละมือ พี่ก็แน่ใจว่า ประเทศไทยเรา จะสามารถเจริญขึ้น เรื่อยๆแล้วปัญหาต่างๆก็จะ หมดไป